ตอน สายใยในหมอกควัน ณ ชายแดนอันห่างไกล ท่ามกลางป่าเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกยามเช้า หน่วยทหารราบที่ 15 กำลังออกลาดตระเวน พลทหารฟ้าใส เด็กสาวร่างเล็กแต่ใจแกร่ง เธอเป็นทหารพรานที่เชี่ยวชาญการเดินป่า และมักจะเป็นผู้นำทางให้กับหน่วย เธอมีความผูกพันกับผืนป่าแห่งนี้มาก เพราะเธอเกิดและเติบโตที่นี่
ตอนที่ 2 เสียงเรียกจากธรรมชาติ ขณะกำลังลาดตระเวน ฟ้าใสสังเกตเห็นร่องรอยแปลกๆ บนพื้นดิน เธอรู้ทันทีว่าไม่ใช่รอยเท้าสัตว์ป่า แต่เป็นรอยเท้าของมนุษย์ที่พยายามซ่อนตัวอย่างแนบเนียน เธอส่งสัญญาณให้หน่วยหยุดและระมัดระวังตัว ทันใดนั้น เสียงร้องของลูกนกหวีดที่บาดใจก็ดังขึ้น นั่นเป็นสัญญาณอันตรายที่เธอเข้าใจดี
ตอนที่ 3 การเผชิญหน้าในเงาไม้ ฟ้าใสและหน่วยของเธอเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบและระมัดระวัง จนกระทั่งพบกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้กำลังขนย้ายไม้พะยูงที่ผิดกฎหมายออกจากป่า พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะจับกลุ่ม แต่หนึ่งในกลุ่มผู้ลักลอบสังเกตเห็นทหาร และเริ่มยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ทำให้เกิดการปะทะกันเล็กน้อย ท่ามกลางความตึงเครียดของป่าใหญ่
ตอนที่ 4 ชัยชนะเพื่อผืนป่า ฟ้าใสและหน่วยของเธอวางแผนอย่างรอบคอบ ใช้ความรู้เรื่องป่าในการโอบล้อมกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้ทำให้พวกเขาไม่ทันตั้งตัว โดยความกล้าหาญและความสามัคคีของทหารทุกคน ผู้ลักลอบถูกจับกุมได้อย่างง่ายดาย และไม้พยุงของกลางก็ถูกยึดคืนมาได้สำเร็จ เสียงนกกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง พื้นป่ากลับคืนสู่ความสงบอย่างแท้จริง
ตอนจบ ผู้พิทักษ์แห่งป่าเขา หลังจากภารกิจสำเร็จลุล่วง ฟ้าใสและเพื่อนร่วมหน่วยได้กลับสู่ค่ายด้วยความภาคภูมิใจ เรื่องราวความกล้าหาญของเธอถูกเล่าขานในหมู่บ้านชายแดน เธอไม่ใช่แค่ทหาร แต่คือผู้พิทักษ์แห่งป่าเขา ผู้ที่ใช้ความรู้และความรักในธรรมชาติ ปกป้องแผ่นดิน และชีวิตสัตว์ป่าให้คงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไป ข้อคิดจากนิทาน นิทานเรื่องของฟ้าใส สอนให้เราเห็นว่า ความรักในบ้านเกิด และการทำงานเป็นทีม เป็นสิ่งที่สร้างพลังอันยิ่งใหญ่ การเป็นทหารไม่ได้มีหน้าที่แค่ปกป้องประเทศจากภัยคุกคามภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่เป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาติด้วย ทุกคนสามารถเป็นผู้พิทักษ์ได้ในแบบของตัวเอง คำถามชวนคิด หากคุณได้เป็นผู้พิทักษ์ผืนป่าอย่างฟ้าใส คุณจะเลือกใช้ความสามารถพิเศษอะไรเพื่อปกป้องธรรมชาติ